นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณพี่ชายคุณเขาไม่คิดจะรักษารถให้คุณบ้างเลยเหรอเนี่ยฮะ
ยืมรถไอซ์สักคันดิเบนซ์ A-Class ครับ low cost อ่ะมันทำให้เฮียดูจน
นี่ใบทวงหนี้จากธนาคารมันเป็นเพราะว่าคุณเอาแต่ช่วยเพื่อนบริษัทจะเจ๊งอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีก
คุณ นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ทำไม ทำหน้าเครียดอะไรขนาดเนี้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณจะไม่ให้ฉันเครียดได้ไง ก็นี่ฉันนั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายของโชว์รูมอยู่อะ นี่คุณรู้อะไรไหม เดือนนี้โชว์รูมไม่มีกำไรอะไรเลยนะคุณ
โชว์รูมจะไม่มีกำไรได้ไง นี่ไงคุณดู ผมมีทั้งสองเส้นกำไรเนี่ย
คุณสามารถเอากำไรเนี้ยจ่ายค่าจ้างให้ลูกน้องได้ไหม
ก็น่าจะได้อยู่นะมันก็แพงอยู่นะ
คุณคิดว่าลูกน้องจะสนใจกำไรอันนี้ของคุณเหรอฮะ ทำเป็นเรื่องตลกไปได้
ผมก็ล้อเล่นนะคุณ แต่คุณก็รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงอ่ะ มันก็ไม่ใช่แค่โชว์รูมเรานะโชว์รูมอื่นเขาก็เป็นธุรกิจอื่นเขาก็เป็น แล้วคุณได้ตามข่าวสารบ้างไหม วันนี้มันไม่ได้เป็นแค่ในประเทศไทยนะมันเป็นกันทั่วโลกเลยมันเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ข่าวฉันก็ดูไหมฉันก็ตามข่าวพอๆกับคุณนั่นแหละแต่ไอ้ที่ธุรกิจของเรามันแย่ในเดือนเนี้ย มันเป็นเพราะว่าคุณเอาแต่ช่วยเพื่อนไม่ใช่เหรอ นี่อะไรอ่ะ คุณเล่นช่วยเพื่อนช่วยพี่น้อง คุณไม่คิดเงินใครสักบาทหนึ่งเลยอ่ะ คุณทำไปเพื่ออะไรอย่างนี้คุณทำธุรกิจไปเพื่ออะไรฮะ
คุณ อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกันไป เราไม่ได้ขัดอะไรขนาดนั้นคุณ มันเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆเราช่วยเพื่อนช่วยใครมันก็เป็นเรื่องปกติคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม เราต้องให้ก่อน ยิ่งให้ยิ่งได้อะคุณ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้รับกลับคืนมาบ้างล่ะฮะฉันเห็นคุณให้คนอื่นอย่างเดียวเลยเนี่ย นี่ให้จนตัวเองจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้วนะ บริษัทจะเจ๊งอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีก นี่ใบทวงหนี้จากธนาคารส่งมาแล้วเนี่ย ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย แค่ค่าจ้างลูกน้องเดือนนี้ก็ลำบากแล้วคุณ
แต่ คุณ ธนาคารเขาก็ส่งมาแบบนี้ทุกเดือนไหม เราก็ได้รับมันทุกเดือนอ่ะคุณยังไม่ชินอีกเหรอ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้คุณมันเป็นเรื่องปกติแหละ
คุณจะให้ฉันชินได้ยังไงในเมื่อทุกเดือนเรามีจ่าย แต่เดือนเนี้ยกำไรของโชว์รูมมันไม่เหลือ เงินลูกน้องยังลำบาก แล้วจะหาที่ไหนไปจ่ายหนี้ธนาคาร คุณก็เอาแต่คิดบวกคิดบวกอะไรก็คิดว่าจะให้คนอื่นก่อนคุณไม่คิดให้มันถูกต้องบ้างคะว่ามันควรจะหาเงินยังไงให้ถูกต้องทำธุรกิจแบบนี้มันก็เจ๊งพอดีอะสิ
แล้วงี้คุณจะให้ผมทำยังไง
คุณเอาโทรศัพท์ไปโทรหาพี่ชายคุณดูสิ คุณลองขอให้พี่ชายคุณช่วยก็ได้ ให้เขาช่วยสักแสนสองแสน พี่คุณน่ะเขาทำธุรกิจร่ำรวยจะตาย ขอความช่วยเหลือเขาแค่เนี้ยคงไม่เป็นไรหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ชายคุณเขาก็รักคุณจะตาย คุณลองโทรขอพี่ชายคุณดูนะ
ไม่เอาอะคุณ คุณก็รู้ตั้งแต่ผมออกมาจากธุรกิจที่บ้านแล้วผมมาทำธุรกิจของตัวเอง ผมไม่เคยกลับไปร้องขออะไรจากครอบครัวเลย คุณก็รู้ว่าการร้องขอจากครอบครัวมันไม่ใช่เรื่องดีแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยคุณ ต่อให้พี่ชายผมจะรักผมแค่ไหนก็ตามอ่ะเขาก็มีเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบไหม เราจะไปเบียดเบียนเขามันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะคุณ เราก็ต้องทำด้วยตัวเอง
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงฮะ หรือคุณจะรอให้โชว์รูมมันเจ๊งก่อน แล้วค่อยให้พี่ชายคุณมันรู้หรือไงฮะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ฉันก็ไม่เห็นหนทางแล้วนะคุณ คุณลองโทรหาพี่คุณเถอะนะ ยังไงพี่คุณเขาก็ช่วยคุณ ลองขอความช่วยเหลือเขาสักครั้งหนึ่ง คุณยังไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครเลยนี่ เชื่อฉันเถอะนะ
ไม่อะคุณ
ฉันเตือนคุณแล้วนะ คุณยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ
ผมบอกว่าผมไม่เอามือถือคุณโทรอะ มือถือคุณมีเบอร์พี่ผมที่ไหนอะ มือถือผมก็มี เดี๋ยวผมใช้ของผมโทรเอง
นี่อะไรเนี่ยคุณ ฉันเห็นคุณเดินวนไปวนมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็แค่โทรหาพี่คุณมันยากตรงไหนฮะ นี่ฉันกดโทรให้ เอา คุยสิ
ใครโทรมาวะ อ๋อ ฮัลโหล
เอาฮัลโหลพี่นัทนะครับ
ใครเนี่ยเฮ้ยไอ้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เออสบายดีป่ะเนี่ย
สบายดีครับพี่แล้ว พี่ พี่สบายดีไหมครับ
เออเรื่อยๆว่ะเฮ้ยงานยุ่งงานยุ่งแต่ก็โอเคแล้วเองอะไอ้เป็นไงบ้าง
บอกพี่คุณไปสิว่าธุรกิจเรากำลังมีปัญหาให้เขาช่วย
พอดีธุรกิจผม ดีธุรกิจมัน ก็เรื่อยๆครับเฮียครับก็โอเคอยู่ครับ
เฮ้ยอึกอักมีอะไรป่ะเนี่ยให้เฮียช่วยอะไรเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับเฮียครับก็เรื่อยๆครับอย่างที่บอกครับเฮีย
เออเอ้ยไอ้เฮียมีเรื่องรบกวนนิดนึงว่ะ
ครับครับว่ามาเลยครับเฮีย
รถเฮียไม่รู้เป็นอะไรเว้ยใช้ไปแปลกๆว่ะ
มันเป็นไรครับเฮีย
อาการมันก็แบบ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแม่งแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จ สตาร์ทไม่ค่อยติดว่ะ
โอ้เฮียผมว่าอันนี้ไม่ใช่พาหนะแล้วล่ะครับ ว่าภาระชัดๆครับเนี่ย
<laughs> เออเฮียก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเว้ยคันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยว เฮียจะขับผ่านเต็นท์เองอ่ะเองอยู่ที่เต็นท์เปล่า
อยู่ครับเฮียอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเฮียเข้าไปเว้ยไอ้
ได้ครับเฮียได้ครับเอาเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
เออขอบใจมากขอบใจมาก
นี่อะไรอ่ะทำไมคุณไม่บอกให้พี่คุณช่วยไปล่ะ คุยอะไรตั้งนานบอกสบายดีบ้าอะไรล่ะ
เอานะเดี๋ยวเฮียผมก็เข้ามาที่นี่แล้วแหละเดี๋ยวค่อยคุยกับเขาทีเดียว
ถ้าพี่คุณเข้ามาคุณต้องหาโอกาสคุยให้ได้นะ
อืม
ได้เรื่องเลย คุณนั่นรถพี่คุณมาแล้วนี่ใช่ไหม
อืมใช่
คุณรีบไปจัดการนะ และอย่าให้พลาดนะรู้ไหม
เฮ้ยไอ้
เฮีย
เฮ้ย รถเฮียคันเนี้ยที่เฮียบอกไง อ๋อสวัสดีครับเนี่ยรถเฮียดิ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
พอแล้วเฮียเมื่อกี้เฮียเล่าให้ฟังก็พอจะเห็นภาพแล้วครับ
ฝากดูหน่อยฝากดูหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
ซ่อมนานไหมเนี่ย
ก็น่าจะใช้เวลาสักพักนึงครับถ้าตามที่เฮียเล่ามานี่ก็หนักอยู่ครับ
เออ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรีบให้เด็กเช็คให้ครับเฮีย
เออได้เฮียฝากหน่อย
ครับ
พอดีเฮียต้องมีธุระไปคุยกับลูกค้าว่ะ เฮียยืมรถไอซ์สักคันดิ
ยืมรถผมเลยเหรอครับ
เฮ้ยเต็นท์เราก็ใหญ่โตเยอะแยะเอาคันเดียวอะไรก็ได้เลือกมาอันไหนเฮียขับได้หมดอ่ะ
ถ้างั้นเอาคันนี้ไหมครับเฮีย เบนซ์เอคลาสครับ
เบนซ์เอคลาส
ครับ
เฮ้ยนี่มันรถ low cost อ่ะมันทำให้เฮียดูจน โหรถ eco car เลยอ่ะอุ้ยไม่ได้หรอกคันละล้าน2 ล้านภาพลักษณ์เฮียเสียหมดขับไม่ได้ไม่เอาอะ
โอ้เบนซ์ยัง low cost อีกเหรอเฮีย
eco เลยต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเลย
โอ้
เฮีย
ป้ายแดงเลยนะเฮีย
อุ้ยไปไหนเฮียก็ไม่สนอ่ะ เฮียว่านะ พานา
พานาโซนิกครับเฮีย
อ้าว คนบ้าอะไรขับวิทยุ นี่ไอ้กวนส้นตีนเฮียปะเนี่ย
เปล่าเปล่า
เอาคันนี้แหละ ปอร์เช่พานาเมล่า
อ๋อพานาเมล่า เฮียจะเอาปอร์เช่เลยครับ
ไอเนี่ยดูดี 6-7 ล้าน คันนี้แหละเหมาะเลย
เอ่อ
โอ้ยมี3 ชั่วโมงเฮียมาคืนประชุมจริงก็ชั่วโมงเดียวเสร็จเร็วก็เอามาคืนเร็ว
ได้ครับเฮียได้ครับแล้ว จิ๊บคุณไปเอากุญแจรถให้เฮียหน่อย
นี่คุณ
เออนะไปเอากุญแจรถมาก่อน
ฉันไม่เอากุญแจมาแล้วคุณอย่าลืมหาโอกาสบอกพี่คุณด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวรอกุญแจแป๊บนึงนะเฮีย
อ่ะได้ขอบใจมากไอ้
เออเฮียพอดี
ไอ้เฮียว่าจะเล่าให้ฟังลูกค้าที่เฮียคุยด้วยเนี่ยนะเขาสนใจรถไอ้เต็มเลยเดี๋ยวเฮียแนะนำมา
อ๋อ
ดูแลลูกค้าให้ด้วย
อ๋อครับ
อย่าลืมให้ส่วนลดเขาด้วยนะ
ได้ครับเฮียเดเลยครับ
เฮียอุตส่าห์แนะนำมา
เออเฮียพอดี
แล้วก็โอ้วันนั้นเลย เฮียลูกค้าอีกคนนึงเขาบอกเขาอยากเจอไอ้ด้วยอยากเจอเจ้าของเต็นท์เฮียก็บอกโอ้ยเข้ามาได้เลยไอ้อยู่ตลอดเวลา
เฮียครับนี่ครับเฮียครับนี่กุญแจพานาเมล่าครับ
เฮียไปละ3 ชั่วโมงเจอกัน
อ่า
เดี๋ยวเฮียมา
นี่คุณคุยกับพี่ของคุณแล้วใช่ไหมอะพี่คุณเขาว่ายังไงบ้างอะ
ยังไม่ได้คุยเลย
อะไรเนี่ยคุณ นี่ฉันเปิดโอกาสให้คุณได้คุยกับพี่คุณ2 ต่อ 2ตั้งนานทำไมคุณถึงไม่บอกพี่คุณไปอะว่าเรากำลังมีปัญหา
เออเอานะเดี๋ยว3 ชั่วโมงไงก็กลับมาละเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่อะไรของคุณเนี่ย คุณกำลังเดือดร้อนไม่ขอความช่วยเหลือคนอื่นแถมยังไปช่วยเหลือคนอื่นเขาอีก แล้วดูสิพี่ชายคุณให้ยืมเบนซ์ไปไม่เอาแล้วคุณให้ยืมอะไรไปอะฮะรถคันนั้นราคาแพงขนาดไหนคุณก็รู้นี่ว่ามันราคาตั้งหลายล้านน่ะ แล้วคุณให้ยืมไปแบบนั้นน่ะถ้าพี่คุณเอาไปซิ่งไปขับมาหรือไปเฉี่ยวชนมาทำยังไงฮะเราก็ต้องรับผิดชอบอีกหรือเปล่า ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้เนี่ยฮะ
เออเอานะเดี๋ยวผมคุย เออไปเถอะไป
โอ้โห แม่เอาเบนซ์มา แลกกับปอร์เช่ <laughs>
อ๋อ
เฮ้ยไอ้
เออเพื่อน
ไงมึงเป็นไงมึงเนี่ย
ก็เรื่อยๆช่วงนี้
เรื่อยๆเหรอ
เออแล้วว่าแต่มึงเอารถมารถเป็นไรเปล่า
อ๋อไม่ได้เป็นไรพอดีช่วงนี้ฝนมันตกเยอะไงรถมัน เปื้อนกูเลยเอามาล้างหน่อย
อ๋อเออ
ร้านมึงรับล้างรถใช่
มีมึงเปิดเลย
เออนี่กูเอามาลองใช้บริการหน่อยตั้งแต่มึงเปิดบริการมากูยังไม่เคยลองเลย
เออเออได้ได้ได้เดี๋ยวกูจัดการให้
อ่ะไงฝากด้วย เฮ้ย นานปะวะ
ไม่นานประมาณ30 นาทีเองครึ่งชั่วโมง
อ๋อไอ้ยกูดูดฝุ่นด้วยนะ
ได้เดี๋ยวกูล้างสีดูดฝุ่นแล้วก็เคลือบให้มึงด้วยเดี๋ยวกูทำอย่างดีที่สุดให้มึงอ่ะ
จัดไปเพื่อนกันมันก็ต้องดูแลกันดีๆอย่างนี้ดิวะ
เออเดี๋ยวจัดการให้ว่าแต่มึงจะเข้าไปรอในร้านไหมมันครึ่งชั่วโมงเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปกินกาแฟตรงนี้
อ๋อไอ้ร้านกาแฟตรงเนี้ยนะ
เออเดี๋ยวกูเดินกลับมาเอา
อ่าได้ได้ได้
เฮ้ยฝากด้วยเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวกูทำให้มึงอย่างดี
เดี๋ยวเจอกัน
เออเออ
โอ้โห แจ๋ว
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเป็นไงมึง
โอ้แจ๋วอ่ะ
เฮ้ยชอบปะ
เออดีเลยดีเลยเนี้ยบเลยเนี่ย
เออกูดูดฝุ่นให้มึงเรียบร้อยแล้ว
โห thank you มากเลยเพื่อนเฮ้ยขอบใจมากขอบใจมาก
เออ อ่ะนี่กุญแจรถมึง
thank you thank you เฮ้ยเดี๋ยวกูจ่ายเงินมึงก่อน
ได้
เท่าไหร่วะ
ก็เพื่อนกันกูคิดมึงแค่200พอเอาแค่ค่าแรงคนงานก็พอ
200
เออ200
นี่มึงเกื้อไปกูขนาดนี้มึงคิดกู200เนี่ยนะ
ก็เอาแค่ค่าแรงคนงานก็พอเพื่อนกันคิดมากหรอก
โอ้ยแล้วมึงจะเอากำไรที่ไหนวะเออโอเคเดี๋ยวรอบหน้ากูมาอุดหนุนใหม่ เดี๋ยวมาบ่อยๆเลยเพื่อน
ได้ได้
เออเดี๋ยวนะ เฮ้ยตายแล้ว กูลืมกดเงินว่ะกูโอนได้ปะ
โอนได้ก็บัญชีเดิมเลยมึง
อ๋อ โอเคบัญชีเดิมเพื่อน เฮ้ย แบตโทรศัพท์กูหมดว่ะ เดี๋ยว เอาไงดีวะ
ไม่เป็นไรมึงโอ้ยเพื่อนกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอางั้นเหรอ
เอางั้นแหละมึงโอ้มึงอย่าไปคิดมากอะไรเพื่อนกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
เอางั้นเดี๋ยวกูชาร์จแบตโทรศัพท์เสร็จเดี๋ยวกูรีบโอนให้มึงเลย
โอ้ยรอบหน้าก็ได้มึงเดี๋ยวเพื่อนกันยังไงเราก็เจอกันอยู่แล้ว
เออขอบใจมากขอบใจมากเดี๋ยวมาบ่อย
เออเออ ได้ได้ ขับรถดีๆมึง
เออเจอกันเพื่อน
เจ๊ครับ
ฮะ
รถที่เจ๊สั่งให้ผมไปเช็คครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดีมากเลยเออต้นเจ๊ฝากคันนี้ไปเช็คอีกคันนึงสิ
อ๋อได้ครับเจ๊
อ้าวคุณ รถเพื่อนคุณล้างเสร็จแล้วเหรอ
อืมเสร็จแล้ว
ตังค่ารถล่ะ ค่าล้างรถ
อ๋อ พอดีเพื่อนผมลืมพกเงินสดมา
เอ้าแล้วคุณไม่ได้ให้เขาโอนเข้าบัญชีเหรอ
แบตมือถือมันหมดผมก็เลยบอกมันว่าเออเดี๋ยวค่อยเอามาให้รอบหน้าละกัน
อีกแล้วเหรอ นี่ล้างรถ ทำงานไม่ได้เงินอีกแล้วเหรอฮะ นี่คุณอะไรเนี่ยทำอะไรคุณก็ไม่เก็บเงินเพื่อนสักอย่างเลยอ่ะคุณไม่เปิดการกุศลไปเลยล่ะ
คุณผมสนิทกับมันมาตั้งนานมันจะไม่ชิ่งหรอกเงินแค่นี้เอง
เหรอแล้วนี่คุณล้างรถเสร็จเรียบร้อย เคลือบสีทำอะไรให้เพื่อนคุณอย่างดีแล้วนี่ให้เพื่อนเอารถไปละ ชิ่งหนีไปแล้วมั้งใครเขาจะกลับมาจ่ายเงินคุณฮะ
คุณแค่100 200คุณจะบ่นอะไรขนาดนั้นเนี่ย
100 200รวมกันไปมันก็เยอะนะคุณ นิดๆหน่อยๆของคุณเนี่ยมันเยอะนะ
เออเดี๋ยวผมจัดการนะคุณ เออเป็นไงบ้างเฮีย
แม่งรถมันโก้จริงๆเลยไอ้ขับไปที่ไหนนะคนมองเต็มเลย แล้วแบบอัตราเร่งนะสุดยอดเนี่ยขับขึ้นทางด่วนนะปูดปาดปูดปาดชวบชวบโอ้โห รถดีจริงๆน้ำมันก็เลยเหลือแค่เนี้ย เฮียฝากไอ้เติมน้ำมันให้ด้วย
เออเดี๋ยว
ไม่น่าจะเยอะ
ได้ครับเฮียเดี๋ยวผมเติมให้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งพอดีว่าเฮียขับรถบนทางด่วนแล้วโอ้โหสวิตช์สวัสดไปหน่อยแล้วมันน่าจะโดนใบสั่งว่ะ แต่ว่าเรื่องใบสั่ง ไอ้ไม่ต้องห่วง
ผู้ใหญ่ที่เฮียไปเจอเคลียร์ได้ใช่ไหมครับ
ให้ไอซ์เคลียร์ให้เฮียไปก่อน นะไม่น่าแพงใบสั่งเองใบเดียวใบเดียว
เดี๋ยวผมเคลียร์ครับเฮีย
แล้วก็เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเฮียไปทำธุระอีกที่หนึ่งว่าจะยืมรถอีกสักคัน แต่คิดละไม่เอาดีกว่าเฮียเกรงใจไอซ์ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีว่ะไอซ์ เฮียเชื่ออย่างนั้น กุญแจคืนไอซ์ไป
ครับเฮียไม่พอดีผม
อ๋อแล้วเดี๋ยวพอดีเฮียจะรีบไปเฮียมีธุระอีกที่หนึ่งเฮียไม่ทันละ เดี๋ยวเราว่ากัน
โอ้โห เฮียเอารถไปทำอะไรมาวันเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณ พี่ชายคุณยืมรถไป ยืมไปไม่กี่ชั่วโมงเอากลับมาขยะเต็มรถขนาดนี้เลยเหรอ นี่เขาไม่คิดจะรักษารถให้คุณบ้างเลยเหรอเนี่ยฮะ รถคันนี้ราคาตั้งหลายล้านคุณก็รู้อะ อะไรอะแล้วถ้ายืมไปเป็นวัน จะเอารถไปทำอะไรบ้างนี่โหฉันนึกไม่ออกเลยนะเนี่ย มันไม่กลับมาสภาพแย่กว่านี้เหรอคุณ แล้วนี่อะไร ยืมรถคุณยังไม่พอยังขับรถคุณไปน้ำมันหมดให้คุณเติมเอง รถน้ำมันตอนนี้ราคาเท่าไหร่คุณรู้ไหมโอ้โห ยังเอารถไปซิ่งอีกนะ แล้วให้คุณเสียค่าปรับเองอีกเนี่ยนะ แบบนี้มันใช่เหรอคุณ คนในครอบครัวเดียวกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ มันไม่เอาเปรียบกันเกินไปหน่อยเหรอ ขอบคุณสักคำก็ยังไม่มีอ่ะ
เออคุณไปนั่งข้างในห้องแอร์ก่อนไปเดี๋ยว ผมจัดการเองตรงเนี้ยไป ร้อนข้างนอกอ่ะ
คุณก็จัดการเองได้ทุกเรื่องเนี่ย แล้วเรื่องที่มัน ฉันบอกให้คุณจัดการไม่เห็นคุณจะจัดการได้เลยฮะ แล้วดูพี่ชายคุณสิ คืนรถเสร็จก็หายหัวไปไหนละนี่ไม่คิดจะช่วยเหลือน้องเลย ไม่ถามน้องสักคำเลยว่ามีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า นี่มันพี่ภาษาอะไรเนะฮะ
เออคุณไปนั่งข้างในก่อนไป
ฉันไม่รู้จะพูดกับคุณยังไงแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
เอ้า
ทำไรวะ
อ๋อเช็ครถหน่อยอ่ะแล้ว
อ๋อ
มึงกลับมาทำอะไรของมึงเนี่ย
กูไปกดเงินมาเมื่อกี้
โอ้ยมึงจะรีบร้อนไปไหนบอกว่าครั้งหน้าก็ได้
เออนะไม่เป็นไรกูไม่อยากติดนานมึงเอาไปเถอะ อ่ะมึงเอาไปหมดนี่แหละค่าล้างรถ
มึงจะบ้าเหรอค่าล้างรถอะไรหมดนี่
โอ้มึงบริการกูดีขนาดนี้โอ้โหดูดฝุ่นเคลือบส่งเคลือบสีให้กูอีกเอาไปเถอะ
กูบอกว่าราคาเพื่อนกูคิดมึงแค่200เอง
มึงจะมาคิดราคาเพื่อน200บ้าอะไรมึงบ้าหรือเปล่าเพื่อนกันมันยิ่งต้องอุดหนุนกันไม่ใช่มาลดราคาต่อไปกูมาอุดหนุนมึงประจำมึงไม่เจ๊งเหรอ
เฮ้ยมึงให้กู20,000เลยนะเว้ย
เออก็20,000ไงกูไม่ได้ให้มึงฟรีๆนี่กูให้มึงเนี่ยกูถือว่าเป็นค่าล้างรถรายปี เดี๋ยวกูเอารถมาล้างประจำเลยขอเป็นจ่ายเป็นรายปีเผื่อมึงจะได้เอาเงินไปทำอะไรก่อนมึงอยากจะพัฒนาระบบล้างรถมึงให้ดีขึ้นมึงเอาไปหมุนก่อนเลย
ขอบคุณมากมึง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอารถมาล้างทุกวันเลย
โอ้โหไอ้ขอบคุณมากมึง
เออ
เฮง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 
เฮ้ยเดี๋ยว มึงต้องตบหน้ามึงไม่เหรอตบลงตบรถอะไรเงี้ย
อ๋อเออขายรถเฮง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 
เฮ้ยยังไงขอให้มึงกิจการรุ่งเรืองนะ
ขอบคุณมากมึง
เออขายดีๆเพื่อนเจอกัน
ขอบคุณมาก
รถสวยว่ะ
เฮ้ย แล้วเฮียไปเอาเงินใครมาวางไว้อยู่งี้วะเนี่ยทำไมวางเงินแบบนี้วะเนี่ย ฮัลโหลเฮีย
ฮัลโหล
เฮียหน้ารถเฮียโหมีเงินเต็มเลยอะเฮียทำไมเฮียไม่มาเก็บดีๆอะครับถ้าเกิด พนักงานหรือใครมาเห็นทำไงอะเฮีย
เฮ้ยเฮียเอาวางไว้ตรงนั้นเองแหละไอ้เอาเก็บเอาไว้กับไอ้ก่อนแล้วกัน
จะไว้กับผมได้ไงเฮียมันไม่ใช่เงินผมเปิดมาเจอเลย
ก็ มันก็เป็นค่าเช่ารถของเฮียแล้วกันแล้วก็ค่าใบสั่งค่าน้ำมันด้วยไอ้จัดการให้เฮียหน่อยดิเฮียไม่มีเวลา
โอ้เฮียแต่นี่มันเยอะไปแล้วทำไมเฮียต้องเอามาวางหน้ารถแบบนี้
มันก็ ไม่เป็นไรเอาไว้กับไอ้นั่นแหละเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยมาว่ากัน
โอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้ เฮียกวนอย่างดิ
ครับ
ไอ้ขยะข้างหลังอ่ะพอดีลูกค้าเฮียเขา กินแล้วมันสกปรกข้างหลังว่ะไอ้ทำความสะอาดให้หน่อยดิ
อ๋อได้ครับเฮียเดี๋ยวผมจัดการครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามารับรถ
รับรถ
ก็รับรถไง เฮียเอารถไอ้ไปขายให้ลูกค้าเฮีย เต็มเต็มเลยไม่มีส่วนลด
ขายได้แล้วเหรอครับเฮีย
ไอ้ก็ทำความสะอาดดูแลลูกค้าเฮียให้ดีหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามารับรถไอ้ก็ไม่ต้องทำอะไรรอรับเงินอย่างเดียว
โอ้ได้ครับเฮียขอบคุณมากๆเลยครับเฮีย
เฮ้ยไอ้ มีอะไรก็บอกเฮียตรงๆนะเว้ย ไม่ต้องอึกอัก
ครับเฮีย
ไอ้เราอะพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันน่ะมันต้องช่วยเหลือกันสิวะ ทีหลังโทรบอกเฮีย
ได้ครับเฮียขอบคุณมากๆเลยครับเฮียครับ
โอเค เฮียไปละเฮียไปละเฮียติดธุระ
ครับครับครับ